สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องปลาและเออช่างมันเถอะ แล้ววันนี้เกมที่ผมจะมานำเสนอ ได้แก่ War Red World War One สงครามบินบนท้องฟ้า จากภาพก็น่าจะดูกันแล้วนะครับ ซึ่งเกมนี้คือโหลดมารูปเพิ่งโหลดมาเมื่อตะกี้แล้วก็เคยเล่นมาแล้วเมื่อสองปีก่อน แล้วก็ดูจากแล้วมันน่าจะมีแพทใหม่ ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งเขาก็จะให้เราเลือกเลือกว่าเราจะเป็นฝ่ายไหนมั่ง อย่างรัสเซีย เยอรมัน เอ้ยไม่สิ รัสเซีย ฝ่าย ฝ่าย อ๋อ ฝ่ายมหาอำนาจ แล้วก็พันธมิตร ฝ่ายมหาพันธมิตร ซึ่งตอนที่ผมเล่นนั้น ผมเลือกเป็นฝ่ายมหาพันธมิตรนั่นเอง โอเค นั้นมาเริ่มกันเลย
In nineteen eighteen, the Great War continues. The conflict.
ข้ามไปก่อน ไม่เป็นไร มันไม่ส่งผลต่อเนื้อเรื่อง นี่ นี่คือเครื่องบินเรา
You are one of the brave pilots,
จำไม่ได้แล้วว่าเล่นยัง ไง
and your first task is to destroy enemy fighters and protect long-range artillery.
อ๋ออย่างนี้นี่เอง อ๋อ อย่างนี้ อย่างนี้
The story of one of the aces of the sky
อ๋อ แล้วก็
begins now.
เล็งเป้า
Enemy locked on.
นี่ยิงอย่างนี้นะครับ ใช้กดอย่างนี้ ซึ่งต้อง อยู่ในระยะก่อน
Enemy locked on.
อ่า ให้มันมีจุดสี
That's a confirmed kill on enemy fighter.
อันนี้
I'm on him.
อ่า มัน มันหมุนหันหนีเราไปแล้วเยอะพวกเยอรมันหนีเราไปแล้ว เออ ดูจากป้ายแล้วมันไม่ใช่พวก เยอรมันอะ
Fighter down.
แต่มัน มันเป็นฝ่าย รู้สึกแล้วมันไม่ น่าจะเป็นของเยอรมัน
Incoming bandits, hostile fighters.
โอ้ มาอีกสองลำแล้ว
I have him.
ยิง อ้าว ปุ้ง
The hull is going down. Got him in sight.
ปุ้ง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 ปุ้
Enemy fighter eliminated.
ง
Mission critical target destroyed.
แหมสะใจเหลือเกินได้ยิง แบบนี้เนี่ย
Flight leader to command. Target.
ขึ้นเลย ก็เกมนี้ก็เป็นเกมโหลดฟรีนะครับ ภาพสวยใช้ได้เลยแหละ อืม แล้วก็จะเมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะมีเครื่องบินให้เรานั้นซื้อได้ด้วย ซึ่งนี่คือเครื่องบินทิ้งระเบิด นั่นเองนะครับ โดยมันสามารถที่จะทิ้งระเบิดได้ จากที่คุณเห็น น่าจะเป็นของฝรั่งเศส เพราะดูตาธงของปีกหลังของปีกหลังแล้วมันจะดูแป๊บแป๊บแป๊บกดผิดกดผิดกดผิด ขอหันกลับไปก่อนนะครับ ก็ให้กดที่นิ้วชี้ที่อยู่ตรงด้านล่างผมได้เลย และหลังจากนั้นก็ให้ถูกเล็งเป้านี
On away.
่
Tank just got busted.
นี่ นี่เห็นไหม อย่างนี้นี่เองนะครับ ถ้าเกิดว่าคนติดตามที่กำลังดูผมอยู่ตอนนี้ ช่วยแนะนำอย่างนี้นะครับ ว่าเกมนี้มันเล่นยากมากเลยแหละครับ เรื่องการหันเนี่ย อาจจะยากไปหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องใช้โทรศัพท์หัน คล้ายๆหันมุมกล้องแบบสมัยก่อนนั่นแหละครับ คือแบบ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ผมขอโดดลงก่อนนะครับ เพื่อง่ายๆต่อการทิ้งระเบิด เดี๋ยวเดียวแป๊บ อ่า นี่ เริ่มจากตรงบริเวณตรงนี้ ตรงบริเวณตรงนี้ ตรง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  อืม น่าจะตายแล้วนะ เหมือนว่าจะตายแล้วนะ โอเค ก็เหลืออีกสองลำ เมื่อกี้ทิ้งระเบิดมันไม่โดนเหรอ โอ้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 ขอลง ขอลงแป๊บ ขอลง เออ แค่นี้ก็โดนแล้ว แล้ว เปี่ยง อาจจะจบเร็วไปหน่อยนะครับ แต่ของจริงไม่จบเร็วหรอกครับ เห็นไหม ง่ายมากเลยครับ เฮ้อ เอา อีกโฆษณา เฮ้อ น่าเบื่อ อ่า แล้วก็จะให้นี่ นี่คือเครื่องบินของศตวรรษทั้งหมด ซึ่งแน่นอนว่าเครื่องบินที่ระเบิดที่เราใช้ไปนั้น เป็นเครื่องบินอันนี้นะครับ อันนี้ B R E G U E T สิบสี่ ด้านล่างสุดซ้ายมือนะครับ ส่วนอันที่เป็นรูปชี้ๆนี่คือน่าจะเป็น ดี เอช สอง ซึ่งดูจากเครื่องมือแล้วมันเหมือนโครงสร้างเหล็กมันจะดูสร้างให้มันเรียบๆไปหน่อย ก็เลยทำให้อาจจะเป็นเครื่องบินเล็ก ดูจากแล้ว มันไม่ มันแตกต่างมากเลยหลังจากที่ผมได้ดูมา ตรงช่วงด้านหลัง ช่วงด้านหลังตรงเนี้ยใบพัดมันเหมือนพัดลมยังไงก็ไม่รู้อะเหมือนพัดลมที่จะผ่านไปทางหน้า ใช่ แล้วก็นี่ตืออือบอลลูนนี้อย่าอย่าคิดว่ามันเป็นบอลลูนแล้วกันนะครับ อย่าคิดแม้นิดเดียวว่ามันคือบอลลูน อย่าคิด อย่าคิดเลยนะว่ามันคือบอลลูน อย่าคิดแม้แต่นิดเดียว อย่าคิดแต่นิดเดียวเลย ว่ามันคือบอลลูน มันคือแท่งระเบิดในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
Target acquired.
ซึ่งถ้าคุณไปโดนมันเมื่อไหร่แล้วก็
That balloon is going down.
อุ๊ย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 
Enemy balloon is
ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ รีบไปจัดการไอ้ตัวนี้ก่อน เพราะไอ้ตัวนี้เป็นตัวน่ารำคาญ
Dropping bomb. Artillery down.
น่ารำคาญจริงๆอ่ะ คือมันจะชอบยิงเราตั้งแต่
Dropping bomb.
ด้านตอนนั้น ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
Artillery destroyed.
โอเค
Objective completed.
เรียบร้อยละ
Standing by for orders.
อันที่สอง
I have him.
นี่ เยอรมันแตกพ่าย เดี๋ยวกลับลำไปหาบอลลูนอีกอันหนึ่งก่อน เฮ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อน เออ ตอนนี้รู้สึกว่าไปหน้าพัดของเราตอนนี้มันหมดแรงไปเรียบร้อยแล้ว มันพังไป เริ่มพังแล้วครับ หลังจากนั้นก็ยิงใส่เครื่องนี่ แล้วก็จบเรื่อง อย่าไปโดนมันนะ มันคือแท่งระเบิด มันคือ มันคือทุ่นระเบิดอากาศของสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งของพวกเยอรมัน ซึ่งถ้าเกิดโดนทีคือยิ้มเป่งแน่นอน ยิ้มเป่งแน่เลย คนขับนี่แหละจะยิ้มเป่งขึ้นสวรรค์ไปเฝ้าพระอินทร์ เฝ้าพระอินทร์ที่ไหนไม่รู้ เฝ้าที่ยุโรปเนี่ยแหละ ไม่ต้องสนอะไร โอ้ย ในสมัยสงครามโลกรู้สึกว่าเครื่องบินน่าจะถูกเอามาใช้ตั้งนานแล้ว น่าจะช่วงต้นเนี่ยแหละครับที่เครื่องบินถูกใช้ แล้วก็ปีหนึ่งพันเก้าร้อย ปีหนึ่งพันเก้าร้อยสิบ สิบห้าเนี่ยแหละครับ ก็เริ่มมีการใช้แก๊สคลอรีน ซึ่งเมื่อมีการใช้แก๊สคลอรีนเนี่ย น่าจะมีการเครื่องบินเนี่ย น่าจะเป็นอาวุธเดียวที่สามารถหลบจากแก๊สคลอรีนได้ รถถังไม่เอานะ แล้วก็เรือเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถูกใช้หรือเปล่า แต่อีกเรื่องนึงก็คือ รู้สึกว่าเครื่องบินสมัยก่อนเนี่ย อาจจะไม่มีการสู้รบกันซะหน่อยเหมือนตอนที่ผมกำลังเล่นอยู่ตอนนี้ อาจจะเป็นแค่การสอดแนมหรือ ดูซิว่าศัตรูมันมีทิศอะไรมั่ง อ่า ก็จัดการมันไปได้ ถือว่าเป็นเรื่องง่ายมากเลย เห็นไหม คือตอนที่ผมเล่นเนี่ย ผมก็ชอบมากเลย มันแต่งสีได้ เออ ผมไม่เล่น ผมไม่มีทางเล่นแน่นอน ผมจะไม่มีทางเล่น เพราะการแต่งสีคือวัฏจักร อืม ผมรู้สึกว่าผมชอบมากเลย การแต่งสีของระบบเนี้ย ดูนะ นี่สามารถแต่งได้ เขียวเขียวหมดเลยก็ได้ เดี๋ยวขอแต่ง มันจะมีลายมาให้ด้วย อาจจะเป็นลายพราง ทำไมกดเราไม่ติดอ่ะ อ๋อลืมไป มันต้องเป็นอันนี้ อืม อืม เอา เอาแบบไหนดี เอาแบบลายพรางบนอากาศดีกว่า เอาแบบนี้ เออ ดูดีหน่อย ด้านไหนที่มันเป็นสีชมพู อือหือ เห็นถึงความ เห็นถึงความเป็นผู้หญิงเลย นี่ อย่างนี้ค่อยยังเท่หน่อย เออ ค่อยเป็น สีฟ้าแห่งรัชทาน สมแล้วที่เป็นเครื่องบินของ ปราม อาจจะดูสีให้มันคลางๆหน่อย แล้วก็ลาย ลายเอาเป็นแบบไหนดี เออ เอาเป็นแบบให้มันมีลายสวยงามอ่ะ อืม ไม่น่าใจ เอาประมาณไหนดี อ่า ที่ไม่ออกเลย อ่า เอาแบบนี้ก็ยังดี แล้วก็เลือกตา ผมจะเอาเป็นตราฝรั่งเศสแล้วกัน เออ นี่ตาฝรั่งเศสอยู่นี่หรือจะเอาเป็นอันนี้ดี น่าจะเอาเป็นอันนี้ดีกว่านะ แล้วก็จะมีตาให้เราเลือกสรร ในสมัยก่อนเนี่ย มันจะรู้สึกพ่นไว้ แต่ก็ไม่รู้จะพ่นไว้ทำไมในเมื่อที่ บางลำมันตกไปแล้ว สีพ่นก็หายไปเลย ผมจะเอาเป็นอันที่หนึ่งแล้วกันนะครับ เลขเนี่ย แสดงถึง เครื่องบินลำแรกของเรา อันนี้ อ๋อ น่าจะเป็นข้างบน ข้างบนขอเป็นสีสดใสแบบนี้ก่อน แล้วก็ตรงปีก ตรงปีก ใช่ ตรงปีก ฉัน ตรงปีกเอาเป็นแบบ แบบสีสดใส แค่นี้เราก็จะได้เครื่องบินสีฟ้ามาแล้ว หรือว่าถ้าคนอื่นเนี่ยอยากที่ตกแต่งเป็นสีอื่นเนี่ย ก็บอกผมมาได้เลย แล้วตอนนี้เราพร้อมรบแล้วจ้า ผมไม่แน่ใจว่าจะเอาไหนก่อน นั่นเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน อาจจะนานเลยนะครับ ผมกลัวไม่มีเวลาไปแต่ง โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแท่นระเบิดเก็บแท่นระเบิด เพื่อนจัดการไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอเอาเครื่องบินทิ้งระเบิดมาก่อน มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน เออ รถไฟนะ ซึ่ง ไม่รู้ว่ารถไฟมันจะเป็นยังไง
I got it. That balloon is going down. Great shot. Bomb away. Yes, target down.
นี่ เป็นไงบ้าง ตอนนี้หัวเรือก็ถูกตกแล้วมันน่าจะมีการอพยพคนหน่อยนะแต่เสียดายที่มันสร้างโมเดลไม่ได้ เดี๋ยวขอปรับ ขอปรับให้มันลงก่อน แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นขึ้น
Dropping bomb. Wagon destroyed.
ตอนนี้ ผมคิดว่าผมต้องไปจัดการไอ้ข้างบนก่อนแล้วตอนเนี้ย
Ah, they got me. Enemy locked on. I'm on it. Target down. Got him in sight. Target down. Got him in sight. Bandit down. I've got one on my tail. I'm closing in for the shot.
แน่จริงก็มาสิ
Fighter going down in flames.
อย่าลืมสิ
For the shot. He's going down in flames.
เออไอ้ลำหนึ่งหายไปไหนแล้ววะ เอ้ยไอ้ลำหนึ่งไม่อย่าหายไปนะไอ้ลำหนึ่งถ้ามึงหายไปแล้วก็กูจะฆ่ามึงแทนนี่แหละไอ้ลำหนึ่ง
Down in flames. Got him in sight.
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยตอนนี้ผมบินออกนอกพาฝั่งแล้ว แล้วตอนนี้กำลังมุ่งหน้า นี่ยิงให้มันตก รู้สึกมันจะมาเรื่อยๆเลย เพื่อเราแทบจะไม่ได้หยุดเลย ผมคิดว่าผมรีบไปจัดการไอ้อันนั้นก่อนดีกว่า ก่อนที่
Bomb away. Wagon exploded.
เยี่ยม
Objective completed. One step closer to victory. Target in my sight. Balloon down.
ตอนนี้รู้สึกว่าระเบิดเราจะหายไปหมดแล้ว เพราะตอนนี้ระเบิดเราหายปุ๊บ
I'm focusing
มันก็ต้องจัดการด้วยการใช้ กระสุน
Artillery destroyed. Target in my sight. I'm focusing on this one.
เออ เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนยังไม่ได้อาบน้ำด้วยซ้ำอีก
Target acquired. Artillery down. I have him. The hull is going down. I'm under fire. I'm closing in for the shot. That's a confirmed kill on enemy fighter. I've got this target. That's a confirmed kill on enemy fighter. Enemy locked on. I got him. I'm on him.
ผมไม่รู้ เลยนะว่าถ้า
Flight leader, I'm taking fire.
ลงไปในน้ำแล้วมันจะเป็นยังไง
Requesting assistance. Controls barely responsive.
แต่ดูจากแล้วรู้สึกว่าอันที่หนึ่ง มันน่าจะกำลังต้องการ
Hope I make it back to base.
ความช่วยเหลือ
I'm on him. Target down. I'm closing in for the shot. Got him in sight. Enemy fighter eliminated. Enemy locked on. The hull is going down.
ตอนนี้เครื่องบินเราอันที่หนึ่งตกไปเรียบร้อยแล้ว
Got him in sight.
หรือว่าตอนนี้เขากำลังเสียหายอย่างหนักเลยแหละ
I'm hit.
โอ้ไม่ เครื่องบินเราตก โอ้พระเจ้า เฮ้ยก็เสียดายเหลือเกินนะครับทุกคน แต่เวลาของวันนี้ได้หมดลงแล้ว พบกันวันหน้านะครับ เจอกันทุกห้าโมงถึงสี่ทุ่ม เจอกันนะครับ